สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ จาก Fast It Up วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ Class online นะครับ ว่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในหน้าตาของตัว dashboard นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองสร้างใหม่ให้ดูนะครับ ว่าเราทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่ Funnel นะครับ อันนี้ก็เราก็จะมาอยู่หน้าหลักใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบ Funnel เก่าทิ้งก่อนเพื่อที่จะสร้างให้ดูกันใหม่นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับ แล้วเขียนว่าตรงนี้นะครับ ประเภทของ Funnel เนี่ยให้เรามาเลือกตรงที่สร้าง Class online กดสร้าง Funnel แล้วก็ชื่อของ Funnel ก็แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะเขียนคำว่า Class online หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในหน้าของในส่วนของการทำงานหลักนะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะมี Class online เนี่ย เราจะต้องไปสร้าง product มันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ให้รู้ว่าในคลาสของออนไลน์ของเราเนี่ย เป็น product ประเภทไหน เช่นผมอาจจะยกตัวอย่างเป็นอาจจะเป็นคอร์สขายความรู้เกี่ยวกับการทำโปรแกรมนะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของหนังสือ หรือว่าในส่วนของเป็นในส่วนของเป็นพอดแคสต์ audio นะครับผม ผมยกตัวอย่างมาทีนี้เราจะไปขั้นตอนในการสร้างนะครับผม product ก่อนให้เรามาที่ช่องทางทางการเงินตรงนี้นะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับ ใครที่ดูไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็ไปดูซ้ำได้นะครับผม กดที่ My Product ทีหนึ่งนะครับผมอ่าเลื่อนมาข้างล่างนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Class online ครับ อันนี้จะเป็น Class online ที่ผมเคยสร้างไว้นะครับผม ผมจะมากดเพิ่มแพ็กเกจใหม่ก่อนอ่าเลือกนะครับ ก็เป็น Class online ตัวนี้นะครับที่ผมทำไว้กดคลิกถูกให้เราเลือก Funnel นะครับที่เราสร้างไว้ ประเภทตรงนี้ก็เลือกนะครับว่าเป็น Physical หรือว่าเป็น Digital Product ซึ่งในส่วนของผมมันเป็นตัว Digital Product นะครับ ผมก็กดตรงนี้ทีนึงนะครับ ชื่อสินค้าหรือแพ็กเกจก็คืออาจจะเป็นชื่อในส่วนของ Class online ของเรา ซึ่งผมอาจจะเป็นสมมติผมสอนในเรื่องของการออกแบบไปกันก็เป็นการออกแบบด้วยโปรแกรมนะครับ Photoshop อ่า Photoshop โอเคนะครับผม แท็กตรงนี้นะครับให้ดูว่าเป็นประเภทไหนผมใส่เป็นหนึ่งนะครับผมก็เรียกเก็บเก็บเงินนะครับอ่าผมอ่าการเรียกเก็บเงินเราจำเป็นต้องเรียกเก็บเก็บเงินซ้ำไหมนะครับผมเขียนว่าไม่ละกันนะครับวันหมดอายุของ คลาสนะครับผม อันนี้เราก็สามารถ edit ได้เลยครับว่าใน Class online ของเราเนี่ยจะ มีอายุการใช้งานกี่วันนะครับผมอย่างผมตัวอย่างเป็น วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ผมอาจจะให้หมดเป็น สามสิบ นะครับ เดือนเป็น ศูนย์แปด สิงหาใช่ไหมปีเป็น สองพันยี่สิบ อะไรแบบนี้ แสดงแพ็กเกจในแบบฟอร์มการลงทะเบียนนะครับ ให้กดใช่ priority นะครับ ใส่เป็น หนึ่ง ให้เรากดนะครับ next อ่าแล้วก็เลือกประเภทวิธีก็คืออันนี้ผมจะใช้เป็น ชำระและอ่าเป็นชำระแล้วนะครับ จำนวนเงินที่ชำระก็คือจำนวนค่าราคา Class online ของเราอะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่อย่างผมจะเขียนไปที่ อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับผมก็กด finish นะฮะโอเค ทีนี้ พอเราได้ในส่วนของ Product ของเราแล้วเนี่ยให้เราไปที่นะครับผม Funnel เราปกติ แล้วก็ไปที่อ่า Funnel ของเราอีกทีนึง ตรงนี้นะครับให้เราไปที่ ตัวสมาชิก อ่าตัวสมาชิกตรงนี้จะเป็นการตั้งในส่วนของ หน้าต่างในการเข้าไปสู่ Class online ของเรานะครับ ว่าจะทำยังไง โอเค ผมจะกด default ให้ดูก่อนนะครับ ว่าหน้าหน้าต่างหน้าตาของ Class online เราเป็นยังไง กดทีนึงครับ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต logout ก่อน โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น default ในส่วนของตัว Fast It Up นะครับ โดยก็จะมีโลโก้ของ Fast It Up นะครับผม แล้วก็ username password ที่เราเนี่ยจะได้ให้ลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาเรียน Class online ถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาปรับตรงนี้ ให้อ่าเหมือนกับว่าให้ลูกค้าที่เขาเข้ามาเรียนเนี่ยได้สามารถล็อกอินและใช้งานได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นก็หน้าหลักของสมาชิกนะครับผม ตรงนี้เขาจะให้เราสามารถอัปโหลดในส่วนของโลโก้ลงไปได้นะครับ โลโก้ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ Fast It Up นะครับผมจะเปิดสลับไปมานะครับ ก็ผมมาอัปโหลดก่อน โอเคครับ ดาวน์โหลด ให้เราไปที่เพิ่มสื่อนะครับ แล้วก็ไปที่ Image Drag and Drop ตรงนี้เดี๋ยว ผมจะอัพเป็นยืมของโลโก้ของ Lazada เข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ กดอัปโหลด แล้วกดอัปโหลดและแทรกนะครับเดี๋ยวสักครู่เรากด done ก่อนทีหนึ่ง ตรงนี้ Media เรากดเพิ่มไปยังหน้าหลักนี่ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชื่อ dashboard นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อในส่วนของ dashboard ในโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปอธิบายถึงว่าตรงไหนนะครับผมก็ผมจะตั้งชื่อ dashboard ว่า สอนออกแบบด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับผม โอเคครับ ก็จะได้มาตามนี้ ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะครับผมอาจจะใส่ description ว่า วิธีการ ออกแบบเบื้องต้นนะครับผมอาจจะเป็น ศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับ อันนี้เราแต่เราไป create ได้เลย โอเคครับ ก็กดบันทึก เราก็จะได้ ในส่วนของหน้าตาตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดให้ดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้ใน member member คืออะไร member ก็คืออ่าเราอาจจะต้องทำ user password นะครับ ให้กับคนที่เข้ามาเรียนคลาสของเราใช่ไหมครับ ก็กดไปที่เพิ่มสมาชิกครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมชื่อออฟนะครับ ก็เป็นอ่า ตรงนี้เราจะต้องใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งจะต้องให้ได้อ่าอยู่ที่หก หกตัวอักษรขึ้นไป ผมเขียนเป็นออฟ คุงละกันนะครับผมง่ายๆ แล้วก็รหัสผ่านผมเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้ก็ยืนยันรหัสผ่านก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคครับ สถานะก็เปิดทำการ ตรงนี้เรามาปรับนะครับ ให้มันปิดทำการหรือว่ารอตรวจสอบ นะครับผมเปิดทำการแล้วก็ next อีเมลผมก็ใช้เป็นอีเมลของผมนะครับ ตามนี้เลย โอเค กด next ยังไม่มี field กำหนดนะครับผมกด next ไว้ก่อน เพิ่มเป็นสมาชิกที่ชำระเงินเลยใช่ไหมครับ กดใช่นะครับ ส่งอีเมลอ่าตรงนี้เดี๋ยวนะฮะ เป็นเย่นะครับ เลือก gateway นี้ก็จะเป็นการชำระเงินนะครับ ว่าเราจะชำระเงินผ่านทางไหน bank transfer ไหมหรือว่าเป็น ซี โอ ดี นะครับ Cash on Delivery หรือ PayPal ตรงนี้ผมเลือกกลายเป็น bank transfer นะครับ กรุณาเลือกแพ็กเกจ แพ็กเกจนี้คือแพ็กเกจที่เราสร้าง Product ไว้ตอนแรก มันมันจะถูกขึ้น default มา ผมก็กดไปที่การออกแบบด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นราคาที่เราไปสร้าง Product ไว้แล้วนะครับ มันก็จะ add ขึ้นมาให้อัตโนมัติ ก็กดติ๊กถูกทีนึง วันเรียกเก็บเงินถัดไป สมมติว่าอ่าผมอาจจะเก็บเงินอีกทีนึง ก็จะเป็นเดือนหน้าใช่ไหมครับ ผมอาจจะกลายใช้เป็น สามสิบ นะครับผม เดือนก็เป็น ศูนย์เก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบ อะไรแบบนี้นะครับผม ส่งอีเมลต้อนรับไปยังสมาชิกหรือไม่ ถ้าเราจะอยากจะส่งก็กดใช่ แต่ผมไม่นะครับ ก็เลยกด finish โอเคครับ เราก็จะได้มาแล้ว การฝึกอบรมนะครับผม เราก็มาตั้งหน้าต่างของในส่วนของการฝึกอบรมว่าจะมีข้อมูลอะไรนั้นบ้างนะครับผม ชื่อโมดูลนะครับ การ แบบด้วยโปรแกรมนะครับผม Photoshop ผมเขียนไปก่อนคำอธิบายสั้นๆผม สอนเรื่องการออกแบบละกันนะ ตรงนี้เราลองไปปรับคอนเทนต์ตามคลาสอะไรที่เราสร้างไว้นะครับ เรื่องการออกแบบเบื้องต้นนะฮะ โอเค คำอธิบายรายละเอียดผมไม่มีนะครับ Display Order นะครับ ให้มันอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับ มันจะได้อยู่เป็น ในในส่วนของด้านบนบน ใครใครสามารถที่เข้าถึงโมดูลได้มันก็คือการผมก็ตรงนี้ติ๊กไปนะครับ ทำให้โมดูลนี้สามารถเข้าถึงได้สำหรับสมาชิก ยังไงครับ อันนี้เผื่อเหมือนว่าหลังหลังครับ เราก็ใส่ได้นะครับ ว่าหลังจากสมัครแล้วกี่วัน นะครับผมแต่ผมอยากให้ใช้ทันทีก็กดบันทึก โอเค ผมได้มาแล้วโมดูล ฟอรัมอ่าตรงนี้ เราสามารถมาเพิ่มฟอรัมเพื่อสร้างความคิดเห็นนะครับ แต่ว่าผมจะข้ามไปก่อนยังไม่แนะนำให้ทำนะครับ แสดงความคิดเห็นนำออกส่งออก ยกเลิกนะครับ ผมต้องมาทำถึงแค่ตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วเบื้องต้นผมจะกลับไปที่หน้าการตั้งค่าทั่วไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองพรีวิวให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น หน้าในส่วนในส่วนของ Class online ของเรานะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ในส่วนของตัว username นะครับ ที่ผมตั้งไว้ ออฟคุง password ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าโอเค กด login ที่หนึ่ง เนี่ยครับ เราก็จะได้หัวข้อมาสอนออกแบบด้วย Photoshop วิธี การออกแบบ เบื้องต้นนะครับผมโมดูลที่เราปรับตรงนี้นะครับ ที่ผมตั้งไว้การออกแบบด้วยโปรแกรม Photoshop เรื่องการออกแบบเบื้องต้นเข้าเรียน อ่าในนี้เรายังไม่ได้ไป ทำในส่วนของอตัววิดีโอที่ผมจะสอนใช่ไหมครับ ก็ก็จะว่างอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ จะมาทำให้ดูเบื้องต้นนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ให้ผมไปที่การฝึกอบรม แล้วก็บทเรียนตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มบทเรียนตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่เพิ่มโมดูลบทเรียนแล้วก็เพิ่มบทเรียน อ่า ชื่อบทเรียนเราชื่อว่าบทเรียนอะไรครับ อ่า ผมแค่การบทเรียนผมหมายว่าการตัดภาพ ด้วยโปรแกรมนะครับ Photoshop ครับสถานะก็เป็นเผยแพร่นะครับ ใช้ใน navigation ไหมก็กดใช่รายการเมนูนะครับ ผมตรงนี้ lesson thumbnail ตรงนี้น่าจะเป็นภาพประกอบกับ ในส่วนของการเรียนการสอน ผมก็ไปเพิ่มสื่อแล้วเดี๋ยวผมจะลองเรียกภาพประกอบการสอนมานะครับ สมมติ เป็น ผมลองขอหาภาพด้วยนะครับผมเป็นแบนเนอร์ตัวนี้ โอเค เรากด อัปโหลดนะครับ แล้วก็ ไฟล์ภาพอาจจะมีขนาดใหญ่นิดนึง โอเคครับกดปิดไปก่อน เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่ง สมมติเป็นภาพของเรานะครับ ก็เพิ่มไปอย่างน่ารัก ทีนี้ ไฟล์ที่เราสอนจะเป็นไฟล์ประเภทไหนครับ อาจจะเป็นวิดีโอไหม หรือว่าเป็น ลิงก์ embed หรือว่าเป็นดาวน์โหลดนะฮะ อย่างผมคิดว่าผมจะสอนเป็นวิดีโอนะครับผม เราอาจจะต้องกำหนด ยู อาร์ แอล ตรงนี้เราอาจจะต้องไปฝากไฟล์วิดีโอไว้ที่ เหมือนกับว่าเป็นเว็บ อัปโหลดนะครับผม ซึ่งท่านอาจจะไปเอาลิงก์จากตรงนั้นมาได้ แต่ในกรณีนี้ผมจะลอง add ลิงก์จาก ตัวของ ยู อาร์ แอล นะครับมาแล้วกัน แต่เดี๋ยวผมไปดูตรงอื่นก่อนนะครับ ปุ๊บ อ่าผมอาจจะเป็นภาพนี้เข้ามาก่อนปุ๊บ รายละเอียดของหน้าก็ไม่ ผมอาจจะใส่เป็นอะไรไปก่อน นี่หลายๆท่านอาจจะไปเพิ่มเองได้นะครับ Display Order นะครับ ก็ปรับเป็นหนึ่งนะครับผมตรงนี้ after หลังจากสมัครแล้วหรือว่าสมัครเลยนะครับ คุณต้องการให้เขา แสดงความคิดเห็นในบทเรียนไหมตอบไม่หรือใช่เลือกได้นะครับ อนุมัติ ไม่อนุมัติกดบันทึกไป อ๋อโอเคครับ รายการเมนูนะครับผมอาจจะใส่เป็น อืม เบื้องต้นของการออกแบบ โทษทีนะพอดีไม่ไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้ ปึ๊บ อ่าโอเคนะครับผมแล้วเราเดี๋ยวเราไปดูหน้านี้อีกทีหนึ่ง อ่าก็จะมีหน้าพอเราเข้ามาแล้วเอาใหม่นะฮะ หลังจากเราล็อกอินมาเสร็จใช่ไหมครับ ตรงนี้ตอนแรกที่ผมเข้าไปดูมันไม่มีเรื่องของบทเรียนนะเรากดเข้าเรียนทีปุ๊บมันก็จะมีภาพบทเรียนของเรานะครับผมแล้วก็ผมก็เขียน description ว่าการตัดภาพด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับผมอันนี้รายละเอียดของตัวที่ที่บอกไว้ซึ่งผมใส่เป็นจุดๆไว้จริงๆอาจจะไปใส่เพิ่มเติมนะครับแล้วกด Access Your Learn ครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นลิงก์การเรียนของเราตรงนี้ท่านก็อาจจะต้องไป อัปโหลดนะครับในส่วนของตัวลิงก์เข้ามานะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยว ผมขอไปดูเรื่องสมาชิกแล้วก็ไปดูเรื่องของการฝึกอบรม บทเรียน อ่าเดี๋ยวเราไปปรับแค่ไขอย่างนี้มันได้นะครับว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้นะฮะถ้าสมมติว่ามันเป็น embed code เนี่ยอย่างผมจะผมจะยกตัวอย่างเอา วิดีโอจากตัว YouTube มาแล้วกันนะฮะ เช่นเช่นสมมติเป็นคลิปอยู่ตรงนี้เนาะผมก็กดคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ โค้ดสำหรับการฝังนะครับจริงๆโค้ดการฝังเนี้ยท่านจะต้องเอามาจากตัวลิงก์ของท่านพยายามอย่าเอามาจาก YouTube นะครับเพราะว่าถ้าเขากดไปที่ YouTube เนี่ยเขาอาจจะไปเรียนฟรีได้แต่ถ้าลิขสิทธิ์ของเราเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาลิงก์หรือที่ฝากไฟล์หรืออัปโหลดเองอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะมันลงไปตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บทีหนึ่งเราก็ กดบันทึก เดี๋ยวผมลองไปดูหน้าที่ผมทำไว้นะฮะ อ่าโอเคก็กด access link ปุ๊บ ก็จะมีวิดีโอที่ผมอัพเมื่อกี้นี้เข้ามาในนี้ เราก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับผม อ่าก็เป็นเบื้องต้นของวิธีการสร้าง Class online นะครับยังไงนะครับยังไงนะครับอย่าลืมอ่ากดเข้าไปดูเข้าไปฝึกกันได้นะครับผมวันนี้นะครับผมออฟนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ